สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ นี้กลับมากับกับผม PST easylife นะครับ นี่ผมก็จะมาทำการ อ่านนิยายที่ผม เพิ่งจะแต่งวันนี้นะครับ เป็น เผื่อใครยังไม่รู้นะเมื่อก่อนผมชอบเขียนนิยายมาก แต่ผมก็มาเลิกเขียนสักสองปีแล้วนี่เป็นการกลับมาเขียนครั้งใหม่จะหายไปสองปีนะครับ โดยเรื่องผมจะเล่าคือเรื่องโลกแห่งความจริงและความฝัน โดยพล็อตเรื่องจะมีคร่าวๆว่า เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ต้องทำงานเลี้ยงดูครอบครัวครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเขารู้สึกตัวอีกทีโลกนี้ก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โลกแห่งความจริงและความฝัน เด็กๆหลายๆคนมีความฝันว่าอยากจะเข้าไปอยู่ในโลกการ์ตูนเกมหรือว่าอนิเมะ แต่ถึงยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ อาร์ตเด็กหนุ่มอายุสิบห้าปีสูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่เขายังเด็ก จึงต้องมาอยู่กับตายาย คอยทำงานเลี้ยงดูพวกท่าน อาร์ตนั้นทำทุกอย่างไม่ว่าจะรับจ้างล้างจาน ขัดห้องน้ำ เด็กเสิร์ฟ ใส่มัดคอตามสวนสนุก และต่างๆนานา เมื่ออาร์ตกลับถึงบ้านก็พบว่า ตายายเข้านอนแล้ว จึงหยิบขนมปังมาแผ่นหนึ่งแล้วเดินเข้าไปในห้อง โดยในห้องของอาร์ตนั้นมีแต่โปสเตอร์หนังสือการ์ตูนฟิกเกอร์อย่างถูก ซึ่งอาร์ตนั้นเป็นคนเก็บตังค์ซื้อเองทั้งหมด เมื่ออาร์ตเอนตัวนอนลงบนเตียงของเขา อาร์ตได้สัมผัสถึงสิ่งผิดปกติบางอย่าง มีแสงประหลาดวนรอบเตียงของเขา เด็กหนุ่มตกใจมาก แต่ร่างกายดันขยับไม่ได้ หายใจไม่ออก อาร์ตพยายามยื่นมือแต่ก็สายไปเสียแล้ว สติของเขาค่อยๆเลือนลาง พ่อแม่ เด็กหนุ่มพยายามส่งเสียงแต่มันก็พูดไม่ออก สติค่อยๆเลือนลางราวกับวิญญาณจะหลุดออกจากร่าง และในวินาทีสุดท้ายนั้น เด็กหนุ่มได้รู้สึกถึงมือที่อ่อนโยนมากๆกำลังลูบหัวเขาอยู่ ก่อนที่เด็กหนุ่มจะหมดสติ อาร์ตเอ้ยอาร์ตตื่นเถอะได้โปรด เสียงคุณตาปลุกอาร์ตทั้งน้ำตา เมื่ออาร์ตหันไปมองข้างๆก็เห็นคุณยายร้องไห้ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ อาร์ตถามด้วยน้ำเสียงมึนงง เมื่อคืนข้าเห็นเอ็งนอนชักดิ้นชักงอแถมอยู่ดีก็หมดสติ นึกว่าตายไปแล้ว อาร์ตเลยเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ให้คุณตากับยายฟัง ตากับยายเห็นพ้องต้องกันว่าโดนของแน่ๆ คือตากับยายของอาร์ตนั้นเชื่อเรื่องพวกนี้มาก จนถึงขนาดต้องนิมนต์พระมาสาดน้ำมนต์ในห้องอาร์ต อาร์ตที่ทั้งมึนและสับสนก็พยายามนึกถึงมือที่ลูบหัวเขาแต่ก็นึกไม่ออก อาร์ตพยายามหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่ตรงกับที่อาร์ตเจอเลย จนอาร์ตมาสะดุดกับเว็บเว็บหนึ่ง อะไรกันต่างโลกโลกหลังความตายไร้สาระชัดๆ อาร์ตโวยวาย แต่ก็เป็นแค่เว็บเว็บเดียวเท่านั้นที่ตรงกับที่อาร์ตเจอ อาร์ตเลย search ไปว่าวิธีไปต่างโลก โลกหลังความตาย อาร์ตตะลึงที่มีคนเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่มาก แต่อาร์ตก็ยังมองว่าไร้สาระ อาร์ตจึงรีบแต่งตัวไปโรงเรียน ฮ่า นั่นไงโอตาคุ เมื่อคืนฝันเห็นผีเลยเห็นภาพมาเต็มเลย ฮ่า อาร์ตถูกนักเรียนในห้องล้อเลียน หมายเหตุ โอตาคุ แปลว่าผู้ชอบการ์ตูนญี่ปุ่นคลั่งไคล้ อาร์ตทำเป็นไม่สนใจ พวกนักเรียนจึงตามตอแย ยิงเหรอวะ ถามทำไมไม่ตอบ นักเลงพูดพร้อมกับกดไหล่อาร์ต อาร์ตจึงมองค้อนใส่ ฮึๆไอ้ตืด นี่นักเลงเตะปากอาร์ต นั้นก็เรียกพวกมากระทืบ ผู้เพื่อนในห้องเอาแต่มองอาร์ต แต่ไม่มีใครมาช่วยเขาเลย จนมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาห้ามไว้ เธอคนนั้นเพิ่งย้ายโรงเรียนมาชื่อว่าอิง นี่เธอทำอะไรน่ะ ชอบมันหรือไงฮะ นักเลงกรรโชก แต่อิงก็ยังขวางอยู่ จนโดนนักเลงตบหน้า อาร์ตจึงโกรธมาก พุ่งไปง้างหมัดจะชกหน้า แต่คุณครูได้เข้ามาห้ามเรื่องไว้ก่อน เมื่อโรงเรียนเลิก อาร์ตได้กำลังเดินกลับบ้านก็ได้ยินเสียงมีผู้หญิงคนหนึ่งเรียกอยู่ นั่นคืออิงนั่นเอง เธอมาทำอะไรแถวนี้เหรอ อาร์ตถาม บ้านฉันอยู่แถวนี้น่ะ อิงตอบ ทีนี้ทั้งคู่ก็ได้แนะนำตัวกัน ผมขอโทษเรื่องเจ้านั่นนะ ทำอิงลำบากไปด้วยเลย สลันน่ะเหรอ ไม่เป็นไรหรอก อิงตอบกลับ สลันคือนักเลงคนนั้นนะครับ อิงรู้จักมันด้วยเหรอ อาร์ตถามอย่างประหลาดใจ ก็เรื่องมันซับซ้อนน่ะ ยิงเราสองคนคบกันอยู่น่ะ แต่ตอนแรกเขาทำตัวดีมากเลยนะ อิงตอบอาร์ต เจ้าบ้านั่นรังแกผมตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ อาร์ตตอบอย่างเบื่อเบื่อ แล้วนี่อิงเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะ อิงยิ้มให้อาร์ตก่อนเดินจากไป ปล่อยให้อาร์ตยืนเหวออยู่คนเดียว เมื่ออาร์ตไปถึงบ้าน อาร์ตก็นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืน จึงอยากพิสูจน์ อาร์ตได้เหลือบไปเห็นแสงประหลาดเรืองแสงมาจากบ้านที่ถัดจากบ้านอาร์ตไปห้าห้องแถว อาร์ตจึงรีบวิ่งไปที่บ้านหลังนั้น แต่น่าแปลกที่ไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นเลย กรี๊ด มีเสียงผู้หญิงกรีดกรี๊ดซึ่งอยู่ชั้นบนของบ้าน อาร์ตทำอะไรไม่ถูก พยายามจะเปิดประตู แต่ประตูก็ดันล็อก อาร์ตจึงพังหน้าต่างเข้าไป อาร์ตรีบวิ่งไปชั้นบนของบ้าน แต่ก็ไม่พบใคร ทิ้งไว้แต่รอยไหม้รอยไหม้ประหลาดประหลาดรอบเตียง เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ทำไมเหมือนที่เราเจอเมื่อคืน ทันใดนั้นก็มีหมัดสาวเข้าไปที่หน้าของอาร์ต แกทำอะไรกับอิง อิงอยู่ที่ไหน สลันกระชากคออาร์ต ฉันเปล่านะ อาร์ตชกหน้าสลันจนล้ม แล้วตำรวจก็มา ทุกอย่างราวกับถูกจัดฉาก อาร์ตถูกนำตัวมาที่สอนอ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากจะฟัง อี พี ที่สองต่อก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เสยโยนารา